ไฟดับไปจักอะนะว่าดอกเนาะเสร็จแล้วเลยว่ามันแห้งจไปกยันว่าไฟมันตัดอีกมไหมแม่นบอกป้ใครมันรู้เหียนแม่นบอกดับแล้วเสร็จมาแล้วซ้ำบ้านนี้บ้านน้องจ้อยไม่เสร็จแล้ว ไเลเนาะท่อเลยโอ้ิอ่นเริ่มมุงเลยบ่นะเนาะจอดจะเลยนี่ใส่ขึ้นๆใส่แล้วเนบ,บ,นบมเสด็สละนเนาะไเอากลัเดินิดกาบ,บ,าบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีป่าลุงแลัก FC กันเบิดสุขูมสุคนบัดสุหมงสุบอลเด้อพี่น้องเด้อพบพ่อกันอีกแล้วกับช่องยูทูปน้องผัดใสชาแนรับเนาะอันนี้เราเ็ได้มาเรามาเด็กเดินเพื่อนน้องจ้อย่างเนาะนี่ครับน้องโอมาเซราเพื่อนได้สั่งเข้ามาอีกซองตับอย่างเนาะว่ามันบ่พอเป็นอย่างไร สั่งเข้ามาอีกน้องจ้อยเสียข่อยแล้วนี่เนาะเออพล่กว่าเผลพ,พนันข่อยพนันเงินเนาะน้องจ้อยมาแม่เงินฮะเงินะอ้ะอวนาวเจ้าพนันยั้งน้ำข่อยมืเอ, yes. อเส้านี่ฮะพอแล้วฮะพนันยั้งน้ำข่อยเอาสบายดีเดอ้อทางอาจิตเไปว่าเนี่ยได้เงินได้คำ <c oughs> น้ำเส้นเอาผล่าว่าน้ำข่อยเด้มือเส้นานี่ <c oughs> นว่าอันใบเซร่านี่คอยว่าบ่อพ่อคอยว่ามือเส้านี่ อ่าผลอ้อพ่อผลอ้อพ่อพนันยังพนันเงินผพิ่ไหมอ่าใช่มานีาแม่พนันเงินนาวน่เหรอเออว่าแล้ววัพ่อ่นผลไมอีกชองตับบอกินอ่าเดยมานี่คือมานตัดดอกไม้ในตัดในตัดนี่บ่จักนี่บ่ การตัดยังซังซีติจักตัวไหนจักจีปีดมันคือว่าจังไหนจักจีปีดมันมีไฟตัดมาได้ได้ยอ้าวสปีดคืออย่างจักจีปีดคือว่าบุมมีไฟเอาใส่ไฟนั่นยิงเลยยิงเลยตัดเลยอืมตัวนี้เราว่าจักสปีดอันนี้บอกจักนีบอกระนี้แล้วจักสปีดมันเอนจักง่ายใช่ไหมนี่มึงไม่ตีนจักตัดไหมเออมันถือตีนเจ็บย้อนได ้งเดือนนะโอ้ยวงเดือนไงเ่ะคุณบอนั่นบอเจักสปีดตัวนั้นที่จักสปีดเนาะต้ยเขกต่างโอันนี้เดินจัก่งอันนจักสติงบ่นี่เอาอะไรกัตัดไหมคือกอะไรกันตัดไม้งเดือนเอาเอิญ

ผมสูงเลยเล่าขื่นเห็ดกับปอยาดเทาจะขึ้นไปถ่ายคลิปกะบปยาดปันไดใช่ไหมเพื่อนน้องหล่ะครับจุนสันเนื่อน้องหล่ะแมนชูงแห้งเดผู้อดีอยู่เห็ดเห็ดใหญ่เกิดอยูู่นเดียวเนาะเดอเสาเพิ่นหนาเนี่ยมีสานี่ 12 1 12 12คือ18 12 12เน้องน้องมกับน้องายลา15อ๋อเนาะได้ๆเปลี่ยนไงเปลี่ยเนาะบ่แหน่ดอกเกิดน้องมนี่15ซะบ่ตัวใหญ่กว่าของน้องลาได้แฮ่ว่าเก็บบ่เนาะสำน้องน้องไม้บ่18น่ะเออบ่เนาะน้องสายลาน้อยเด้น้องสายลาน้อยกว่า

อุ้ยขอยืนผิดทางแล้วที่บุญกับตาพี่น้องเนาะ

มันนเลยเห็ดบุ้มบุ่มบุ้มบุมเลยเนาะนองดาวให้กูลีกเนาะเพราฝนไปะนะเป็นลี้งไได้ลิงเนาะโดยลีงไปปุบับปูบับนะพี่น้องเนาะเอาเรื่องปวดมากเลย quăng nữa nó quăng này con quật này lên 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 anh em được nó không được nó không được nó không được มันเป็นยังงกนองย่อยจ้ามันเป็นยังมันคตดเออบอกพอสร้างได้มาไปแล้าให้เ้าเบิ่ง

ไฟดับไปจักนะว่ารอกเนาะ <c oughs> สิเล้วเลยบ่มันแห้งเกไปยันมาไฟมันตัดอีกไหมแมน่นบอกไฟมันลุเหงี่งแมน่นบอดับแล้วเสร็จมาแล้วซ้ำบ,นนบ้านนี้บ้านน้องจ้อยไม่เสร็จแล้วเกิดปัญหาไฟพาดับโอ้ยไปตรงนี้ไดซ้อนแล้ว นาไไปด้บ่ลองเอามือจกเข่าดูน้องจ้อยลองไปฟ้าได้บ่แม่นบ่ส่ะโอ้เผื่อว่าเอามือจกเข่าเพื่อมีอันตัวบิดเพิ่นอีกเนาะมีกระแจี๊ยเพิ่นได้บ่เจ็บบ่ขาดไปจักสายพายเหรอน้องเน่าปูจับปักอยู่นั่นทันั้นกำลังคุมพายอยู่ มาอยู่ทางนั้นมาอยู่ไร่ะงางไรายพขาดแล้วคอยว่าเนาะายอท่พวก้าัอืเนาะนั่ใจเพ่งก็เิ่มุ่งแล้วเนาะแต่ว่าไม่เสยละเพ่งยังใสกว่แล้วยังเลยเปถามุก่อยังไงเนาะขึ้นได้แผ่นหนึ่งเป็นยงไเนาะ มุมแผ่นหนึ่งแผ่นที่สองก็กำลังชีเ้เลือกมาคุณ นี่ยังอันเดียวหนึ่งเนาะปกตเอิ้อจัเสิติงตัดบานี้นนี่ไเนี่ไมันนอนเนาะไปอกนอชึ้นเอย คือคนเอร้อยบาทเป็นเชือตับตับแล้วมันก้ฮะแต่อย่างไรก่อยแล้วอ่ะสีคอจมเจ้าเนาะมิเตได้โชคคอยคอนใส่น้ำมันหลดเมื่อนี่นา้บ้า

ส hmm. oh, ี่มือนี่เนาะสามสามก็สี่เลยนี่ว่าดีๆกว่านี่เนาะสามโอ้ยสามือยี่อืโอ้ยถรถอืโอ้ยเจ็บก่อนนะะไรมา อืมข้าพุ่รือเข้านมนยอืมแล้วแล้วแวราใมงนี้าให้ร้างใหญ่เอาด้อยร้อย้วยด้ยฮะ

น้องจังว่าเห็น่นเอาลงเฟสไปคนแกน่นบ,บน่าดูซิดค่ะบอว่าเป็นลูกนอกโมเมนได้นเนาะไอ้คนเบิร์ี่อย่นวัดคนห้ก็ได้ว่าคอย่อยอย <laughs> นเป็นลูกนอก่อยกูพีู่พี่ใ่ญ่ได้นะเอ้อ

อแหละแจ็กจะปีกเพื่อนเนาะตัดต่อแล้วก็ยิงรู้ไหมมาดิพวกที่เคนมาเคยมาฉาเนาะเาะเขาเขาจะเอาฉาบอื่อนนอนที่มัมฉากินเลยครับเย็นแรงเนาะแน่ dạng ừ. rồi, phát thải của đất vòng một bức tranh không ổn định không ổn định không ổn พี่น้องเนาะลูแล้วหรบอบามือนีน้เนาะพอแก้วเราเชี่ยมุ้งห้แล้วล้างไงเลยพี่น้องเนาะแต่มือเศร้าแลห้มันแล้วล้างน้อยห้ยมันแล้วเลยมือ เร็วทันใจเนาะจัวดจา้าแค่เยนเอางี้แน่น่อยนะดูเยนปสังเยนก็ไซากีนี่มันมาเป็นยังบเป็นยงเนะปะเลยแหลนะเนาะเราริาคเนเต็ดแบบแรกแถมเดือดคับสมมติว่าได้หอกพวงแแถมเดือดเนี่ย เอามาตอนไหนอะนี <l id> <c oughs> <Bond i> ่สถาบันดีเด้อบอบอสเบิ่งมาดีแล้วเขาัวมาเบิ่งน้องเพิ่นมงเฮือนโดยโดยพัวแก้ววะแล้วเมื่อนี่ผัวแก้ววะโดยแต่ตัวมุงเมื่อนี้เจ็บกอดลุงพอแล้วแต่ตัวมุ้งหรอเปล่านี่เดี๋ยเนาะ โอเคเนอร์เนาะสำหรับคลิปนี้ก็คือประมาณนี้ได้เนอรเนาะพระไซก็จะขอโทษจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้อร์ทบกอคลิปต่อไปเนาะโดยที่ผ่านประกาศใดก็ต้องขอโทษขอไปลายพี่น้องเนาะโอ้ยโ,โ,โอเคเนอร์เนาะก่อคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะหากผรักคุณยายจะริญฐานได้อยากช่วยโดยชุมตบถุนสั่งบ้านสั่งเคลื่อนก็ติดต่อหาน้องผัดไซได้ครับเนาะคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี